กับคารวะอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็เจริญธรรม สมเด็จพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อเอมอร แซ่ลิ้มนะคะ ชื่อทางธรรมขวัญดินภัยกล้าจนเออ แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ปริญญาเอกมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ จบกำลังจบการศึกษาปริญญาตรีสถาบันวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ตัวเองก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็เข้าปีที่ สิบสอง สิบสาม แล้วนะคะ ก็ ประมาณสักสามเดือนแรกก็เริ่มลดละเลิกการรับประทานเนื้อสัตว์นะคะ จากเดิมที่เคยที่ปกติก่อนที่จะมาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยเยอะพอสมควร แล้วก็เคยลองที่จะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ดู แล้วก็เห็นเลยว่าผลของการที่เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เนี่ยอาการป่วยเราดีขึ้น แต่ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจถึงเรื่องวิบาก พอเราอาการเราดีขึ้นปุ๊บเราก็กลับไปกินเนื้อสัตว์เหมือนเดิม มันก็เลยทำให้กลับมาเจ็บป่วยวนซ้ำอยู่ แต่พอเราเข้ามาพบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเราได้เรียนศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์หมอเขียว แล้วก็เข้าใจในเรื่องของกรรมวิบากจากการที่เรารับประทานเนื้อสัตว์ มันทำให้เกิดผลอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราชัด ก่อนที่เราชัดในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราตัดขาดจากการรับประทานเนื้อสัตว์ได้ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จากเดิมที่เคยป่วย ต้องบอกว่าป่วยหลายโรค ป่วยเยอะ แล้วก็เรื่องของทั้งทั้งเรื่องของกาย แล้วก็เรื่องของ ความทุกข์ที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เรื่องราวนะคะ หลังจากที่เรา เอ่อเลิกรับประทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย มันทำให้เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของกายเนี่ย ก็สุขภาพค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อร่างกายนี่ก็เรียกว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีขึ้นนะคะ และส่วนเรื่องของ เอ่อเรื่องของเหตุการณ์ที่เข้ามา ต้องบอกว่าเหตุการณ์เข้ามาเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาศึกษาเรื่องเหล่านี้เนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจเรื่องของวิบากหรือเรื่องของกรรมเลยว่ามันเกิดจากอะไร แล้วทำไมเราถึงได้ไม่สามารถที่จะไปช่วยอะไรใครได้ ในกรณีที่ เพราะว่าอย่างที่เหตุการณ์ที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นวิบากของเขาจริงๆ จากการที่รับประทานเนื้อสัตว์นั่นแหละ เพราะว่าการที่เรารับประทานเนื้อสัตว์นั่นหมายความว่าเราเบียดเบียนทั้ง ต่อชีวิตผู้อื่นสัตว์อื่นแล้วก็ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้มีวิบากไม่ว่าจะเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าของการที่ มันทำให้ชัด ตรงส่วนนี้นะคะ ไม่ว่าแล้วก็จะเหมือนเพื่อนหลายๆคนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราแนะนำผู้ป่วยหรือว่าอะไรเนี่ย คือบางทีเราไม่ได้แนะนำเราก็จะถามแค่ว่า ยังทานเนื้อสัตว์อยู่ไหม ลองลดเนื้อสัตว์ดูนะคะ ว่าเผื่อจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้เขาพิสูจน์ด้วยตนเอง ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย ตอนเรียนปริญญาโทเนี่ย ได้ทำงานวิจัยนี้เกี่ยวกับเรื่องของการลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งตอนที่เราเอ่อทำรายงานปริญญาโทเนี่ย มันเห็นได้ชัดนะคะว่า แค่เขาลดละเลิกแค่ บางคนแค่ลดหนึ่งเดือนบางคนละสองเดือนเลิกสามเดือนเชื่อไหมคะว่าอาการป่วยเจ็บป่วยทางกายเขาเนี่ยมีหลายกลุ่มโรคมากเลยดีขึ้นดีขึ้นโดยเกือบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็แต่สิ่งที่ดีมากกว่านั้นก็คือเรื่องของภาวะใจซึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาใจเย็นขึ้นเขามีความเมตตามากขึ้นอารมณ์ที่เขา ร้อนหรือว่าเขาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ยเขาสามารถแก้ปัญหาได้มากขึ้นซึ่งตรงสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็เลยทำให้มันชัดเจนในงานวิจัยในเรื่องของงานวิจัยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานวิจัยสักนิดนึงนะคะ นี่มีคนเปิดอยู่สักครู่นะคะ นี่นะคะก็จะมีงานวิจัยของทั้งอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ที่จะบอกว่าอย่างผู้ป่วยโดยของเราเองเนี่ยพอมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการบริโภคเนื้อสัตว์ จนเกิดอาการเจ็บป่วยในทุเลา จากเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรหลายๆโรคเนี่ยก็หายนะคะหลายโรคเลยนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเองเองเนี่ยก็เป็น หรือคนในคนรอบตัวที่ป่วย เราเห็นเลยว่าอย่างเนี่ยนี่ค่ะตัวอย่างที่เป็นมะเร็งที่เกิดจากการรับประทานเนื้อสัตว์ซึ่งพอเขาไปลดละเลิกการเบียดเบียนชีวิตคนเนี่ยหรือว่าสัตว์อื่นเนี่ยทำให้อาการเขาดีขึ้นเห็นได้ชัดแต่พอเขากลับไปกินอีกเนี่ยอาการเขากลับมาป่วยอีกซึ่งอันตรงนี้นี่ก็เป็นกลุ่มตัวอย่างที่ได้เก็บเก็บมาจากการวิจัยนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเอ่อตัวเองตัวโดยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยจากร่างกายที่ป่วยมากๆคือป่วยทั้งหลายโรคไม่ว่าจะเป็นไมเกรนนะคะแล้วก็ริดสีดวงแล้วก็เป็นเรื่องทั้งของเอ่อเลือดออกเลือดออกในมดลูกนะคะ เหล่านี้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นแม้กระทั่งเป็นก้อนเนื้อเนี่ยคำตอนนี้เนี่ยก็ยุบไปแล้ว ผลมาจากการที่เราเลิกกินเนื้อสัตว์นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยของผู้ป่วยที่ที่เราไปเก็บกลุ่มตัวอย่างมาว่าพอเขาไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยคือเขามีอาการยังไงความรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายตัวหรือไม่สบายใจเนี่ยเขาลดลงอันนี้ก็แชร์ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณ